ค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆทานกันที่บ้านนะคะ เมนูนี้ก็คือต้มซุปไก่ค่ะ อันนี้เราก็ต้มเนื้อไก่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เราก็มาใส่ส่วนผสมที่เป็นผักค่ะ ก็จะมีมะก็จะมีมันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็มันฝรั่งใส่ไปก่อนนะคะ แล้วก็แครอทสามารถใส่ต่อได้เลยค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวมะมะเขือเทศเราจะใส่ที่หลังนะคะ